หลังจากการทำวัดและสวดมนต์ เชิญทุกคนมาทำกรรมฐาน อันเป็นที่ตั้งแห่งการทำงาน ทั้งในด้านสงบใจและปัญญา สงบใจเรียกว่าสมถะ มีธรรมะ40อย่างทางศึกษา เรียนรู้หมดจดจำแล้วนำมา ภาวนาอบรมในใจและกาย มีวิธีปฏิบัติหัดสามทาง 1. บริกรรมอย่างไม่ห่างหาย ว่าซ้ำๆซากๆติดในจิตใจ ร้อยหนและพันหนในใจของตน เช่นพุทธานุสติภาวนา บริกรรมในใจว่าหลายหลายหน ว่าพุทโธพุทโธพุทโธวน ว่าไปจนครบกำหนดหมดเวลา เพื่อให้จิตสงบนิ่งดิ่งตั้งมั่น ไม่ไหวหวั่นฟุ้งซ่านสาดหวาดผวา เป็นอุปจาระอัปปนา สมาธิแนบแน่นหนามั่นถาวร อันจะก่อให้เกิดการบรรลุ ธรรมเอกอุอักโขสโมสร เป็นเจโตวิมุตติหลุดพ้นจร สู่นครอมตะนฤพาน สองการนับเรียกว่าคณนา เริ่มจาก1จนถึง5ย้อนมาขาน1 2ไปเรื่อยลิบถึง10วาน อีกย้อนมาขาน1อีกใหม่ เรื่อยไปครัน ถึง15ย้อนมาเริ่มจาก1ใหม่ นับเรื่อยไปถึง20แล้วรีบผัน กลับมา1อีกใหม่เรื่อยไปพลัน ถึง25นั้นผันกลับมา เริ่ม1ใหม่ เรื่อยไปนะ อย่าท้อถอย ค่อยทำค่อยทยอย เริ่มนะ ทีละ5 จนถึง108คุณพุทธา คุณธรรมา และสังฆคุณ คุณพุทธา56ยกมานับ คุณธรรมาขยับขึ้นไปลุ้น38เป็นธรรมะ การุณ14เป็นสังฆคุณหนุนสมภาร3การระลึกตามคุณความหมาย ของอารมณ์ทั้งหลาย40ฐาน มีอนุสติ10ประการ อสุภกรรมฐาน10อารมณ์ กสิณ10พรหมวิหาร4หัวข้อ อรูปสี่อรูปสี่นั่นหนอแสนเหมาะสม อาหาเร อาหารหนึ่ง ปฏิกูลสัญญารมณ์ จตุธาตุหนึ่งอุดม อารมณ์งาม ระลึกถึงคุณและโทษสิ่งทั้งหลาย ให้ใจกายสงบเย็นเป็นสนาม แห่งความคิดสะกิดใจให้รู้ตาม ความเป็นจริง ความเป็นจริง เลวทราม ความเป็นจริงสิ่งเลวทราม และดีงามประเสริฐศรีทวีคุณ เช่นคุณพระพุทธเจ้าและพระธรรม คุณพระสงฆ์คุณศีลคุณทานหนุน คุณเทวดาธรรมมาค้ำจุน พรหมวิหารเกื้อกูล หนุนจิตใจ ส่วนสิ่งที่ไม่งามสามบัดซบ ก็ทำให้ใจสงบขึ้นมาได้ เช่นอสุภะซากศพสุดจันไร กายคะตาเป็นไปในกายคน มรณสติก็มิเบา ทำให้ใจของเราเศร้าสับสน นึกถึงความตายทุกครั้งใจกังวล แต่เมื่อทนคิดค้นไป ใจปล่อยวาง ก็สงบภายในใจปลอดโปร่ง ไม่ ติดใจผีในโลงไม่กลัวสาง สงบจากอาสวะราคะบาง ปล่อยจิตว่างห่างจาก ทุกข์ สุขอุรา ขอ ถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทั่วโลก อันมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7วัดพระธาตุดอยสุเทพ เป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่าน ผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ รายการ ธรรมะหลังทำวัตรเย็น ก็ มาพบปะกับท่านผู้ฟังตามปกติ ทุกวัน เว้นวันพระเวลา 18:40 น.โดยประมาณ นี่ก็ ดำเนินมา หลายวัน ดำเนินมาหลายวัน คือขณะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ นำปฏิบัติ สมถกรรมฐานอยู่เนี่ย ก็ได้มอบหมาย ให้อาตมามาพูดคุย ทางวิทยุ มาพูดคุยทางวิทยุ ว่ามันเสียงมันเงียบ จอม ตะมอง จอมตะมอง <laughs> นี่เป็น ไม่ใช่ตะมองนั่นเนี่ยนอนหนูนั่นเนี่ย ท่านนองเนี่ยท่านนงเนี่ย จอน จอนท่านนงไม่ใช่จอมจอน นี่เป็นจอน <laughs> สาธุสาธุ เป็นอักษรลาว อ่านยากหน่อยเอามึงที่อ่านไม่ค่อยถนัดนะ <laughs> ไม่ค่อยถนัด วันนี้ก็3องศา ต่ำสุดสูงสุด11องศา แต่ขณะนี้เนี่ย3องศา ขณะที่กำลังพูดอยู่เนี่ย เวลาก็ 5 ทุ่ม 6 นาที เวลาก็ 5 ทุ่มกว่านี่เอง 5 ทุ่มที่นี่นะแต่เมืองไทยก็ น่าจะ 8 โมง ยังไม่ถึง ตี 4อยู่นี่ โอ้ <laughs> กำลังตี 4ตี 4 6 โมงเช้าของที่โน่นนะของที่โน่น ทีนี้ 5 ทุ่ม เอาวันนี้ก็เป็น เรื่องเดิม แต่ว่าเป็นนัยยะที่3ปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่การบรรลุนิพพาน <laughs> วันนี้ก็มา อีกสักข้อหนึ่งเป็นอีกสักนัยยะหนึ่งนัยยะที่3ที่1ที่2ผ่านไปแล้ว นะก็มาในพระไตรปิฎกฉบับนะเล่มที่18ข้อที่168เสร็จแล้วก็ หน้า เมื่อกี้นี่หน้านะ168นี่หน้า แล้วก็ส่วน2 3 4นี่ ดูเรียงกันพอดีเลย2 3 4อันนี้ก็ร่วมนะอันนี้ก็ร่วม เป็น ข้อ เป็นข้อนะเรียงมาตั้งแต่ เรียงมาตั้งแต่เล่มที่1นะ เล่มที่1ของพระสูตรนิกายทีฆนิกายเนี่ย อันนี้ก็มาดูเนื้อหากัน เดี๋ยวเวลาจะหมดอีกแล้วนี่ ขออภัย เนื่องจากว่ามันหนาว ภิกษุทั้งหลาย โอ้ณัฐพงษ์ ดวงเศรษฐีมาแล้วโอ้สาธุสาธุ เมื่อคืนก็เข้ามา ณัฐพงษ์ดวงเศรษฐี ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานนั้นเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเห็นว่าจักษุเป็นอนัตตา รูปเป็นอนัตตา จักษุวิญญาณเป็นอนัตตาจักษุวิญญาณ ก็เป็นอนัตตา เป็นอนัตตา รูป ก็เป็นอนัตตาจักขุวิญญาณนะ เป็นอนัตตาแล้วนี่ก็จักขุสัมผัส ในจักขุสัมผัส ก็เป็นอนัตตา แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นอนัตตา ก็สรุปแล้วก็คือว่า จักขุคือตา จักขุโสตฆานะชิวหากายมโนเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายและใจเนี่ยนะ ก็เกิดขึ้น กับคนแก่ คนมีอายุมากแล้วก็ต้องเป็นห่วงเป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลายนี้แลปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานนะ ก็มาเกี่ยวข้องอยู่กับ อายตนะภายนอกภายในที่เข้ามา ประชุมกันที่เข้ามา ดูงานอะไรต่างๆนะ นี่ถ้าว่าไปตามพระไตรปิฎกนี้ ก็ถือว่าเป็นการผิดอีกนะถือว่าเป็นการผิด อันนี้ก็ใช้ดุลยพิจารณากันไปแล้วก็สืบสาวราวเหตุ จากต้นจากตอ นะว่าเป็นยังไงมีเชื้อชาติเป็นยังไงตระกูลเป็นยังไงเนี่ย นะ นี่ก็เป็นนัยยะที่สาม เป็นนัยยะที่สาม ในการที่จะนำเอามาใช้นำเอามาเผยแผ่มาพูดคุยกัน นะให้มันหลากหลายเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่เป็นของง่ายๆ มันไม่ใช่เป็นของง่ายๆ ทุกขเวทนาสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย ก็เป็นอนัตตา ก็เป็นอนัตตาเหมือนกัน นี่ก็ โสตคานะชิวหากายมโนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย นะ ก็เป็น ทั้งหมดนี่ก็เป็นค่าใช้จ่าย เป็นค่าใช้จ่ายภิกษุทั้งหลาย นี้แลปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพาน ที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานก็คือร่างกายของเรานี่แหละ พูดถึงปฏิปทานะทีนี้ คือข้อปฏิบัติ ให้พิสดาร <laughs> ก็ บัญญัติมาให้เป็นพิสดารหน่อย แต่ความในยะที่สามนี้ก็คือว่าภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานนั้นเป็นอย่างไร ภิกษุใน กรณีนี้ ย่อมเห็นว่าจักษุเป็นอนัตตา รูป รูปะหรือรูปเนี่ยเป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลายปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานนั้น คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เนี่ย ก่อนมีก่อนเห็นจักษุเป็นอนัตตารูปเป็นอนัตตา นาจักษุวิญญาณเป็นอนัตตาถ้าไม่สัมผัสใน ถ้าไม่สัมผัสใน เป็นอนัตตาหมด เป็นอนัตตา ทั้งสุขทั้งทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์เป็นกลางๆมันก็จะเป็นอนัตตาอยู่ดี เพราะว่าเราใช้คำว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่มีตัวตนไม่เป็นตัวไม่เป็นตนทุกอย่าง เนี่ยทุกอย่างไม่เป็นตัวไม่เป็นตน อันนี้ก็เป็นนัยยะที่สาม นะ นัยยะที่หนึ่งเป็น อนิจจังนัยยะที่สองเป็น ทุกขังนัยยะที่สามนี่ก็เป็นอนัตตา ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่เป็นใช่ตัวไม่ใช่ตนเพราะมันเป็นเพียงแต่ธาตุ นะมารวมกันอยู่นี้เท่านั้น เมื่อธาตุมารวมกันอยู่ ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ต่างคนก็ไม่ค่อยยอมกันอย่างนี้นะ <laughs> ไม่ค่อยยอมกัน คราวนี้ก็ มาดูเนื้อหา ก็คือเป็นชุดแรกนั่นเองชุดแรกของธาตุ18ชุดแรกของธาตุ18คือตาเห็นรูป ตาได้เห็นรูป นะ ในสิ่งที่ ข้อในข้อที่หนึ่ง หูได้ยินเสียง หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รับรสอาหาร ลิ้นได้รับรสอาหาร แล้วก็ต่อไปก็ จะเกิดเวทนาคือมันจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ หรือว่าไม่สุขไม่ทุกข์ เรียกว่าอทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น พระจักษุนี่สัมผัสแล้วเป็นปัจจัย ให้เป็นอนัตตา ยิ่งรู้ยิ่งเห็นยิ่ง มันจำกัดลงมีน้อยลงอะไรมันก็จะมองเห็นชัดเจน โดยเฉพาะในกระแป๋งนี่ไม่กระป๋องกระแป๋งเนี่ยใส่ว่าเดี๋ยวมันยุบได้นะ <laughs> นี่เรื่องมัน จักษุวิญญาณเป็นอนัตตาเนี่ยเห็นไหมก็จะมาเกี่ยวข้องอยู่สามอย่างเนี่ย วิญญาณ ตาหูกับจมูก ตาหูจมูกกายใจ ว่ามันเป็น ตัววิญญาณนะ มันอยู่ที่ไหน มันก็อยู่ในตัวของเรานี่แหละ ในตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ อ้าว อันนี้ก็มาดู ต่อเนื่องกันนะมันต่อเนื่องกัน มาจากเล่มเดียวกันแล้วก็ต่อ1จาก169เนี่ยข้อก็เป็น135นะ ก่อนนี้เป็น135ปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่การบรรลุนิพพานเหมือนกันแต่ว่ามันอีกในยะหนึ่งในยะที่สี่ ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงปฏิปทา ที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจเข้าไปใกล้ๆ นะ ก็ กล่าว นะ ภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานนั้นเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้น เป็นไฉน จักษุเที่ยงหรือไม่เที่ยงนะจักษุเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้านะตอบไม่เที่ยง ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ก็ได้รับคำตอบว่าเป็นทุกข์ นะเป็นทุกข์พระเจ้าข้านะ ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความปรารถนาเป็นธรรมดา วันหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา อันนี้ก็เป็นหลักการ เป็นหลักการ แต่สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความ แปรปรวนเป็นธรรมดา วันหรือหนอที่จะ ตามเห็นสิ่งนี้ว่า นั่นเป็นของของเรา นั่นเป็นที่ดินของเราอย่างนี้นะอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เป็นต้น อันนั้นก็มาดูในยะที่4นี้มันจะเป็นดอกเล่มเดียวกันเล่มที่18นะ หน้าต่างกันคือ169แล้วก็235ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาที่เป็นสัปปายะ ปฏิปทาที่เป็นสัปปายะ แก่นิพพานนั้นเป็นอย่างไร ที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานเนี่ยมันเป็นยังไง เนี่ย ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ภิกษุ เที่ยงจักษุเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยง พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาวันหรือหนอ ที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ต่อไป ได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลาย เป็นการถามตอบถามตอบนะ จักษุวิญญาณจักษุสัมผัสเวทนาอันเกิดจาก จักษุ สัมผัส เป็นปัจจัยที่มี ข้อความ นะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือ ที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวของเรานะ ของเรานั่นเป็นตัวของเรา <coughs> เราดูไปดูมาเวลาจะหมดพอดีเลย ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยววันใหม่เราก็มาคุยกันทีหลัง ขออำลาพรากจากผู้ชมฟัง ที่เดินยืนนั่งนอนฟังทั้งหลาย ขอให้มีความสุขใจและกาย สดชื่นสบายไปตลอดกาล นำเอาธรรมะไปปฏิบัติเพื่อให้กำจัดทุกข์ใหญ่ภัยพาน พ้นเกิดตายในวัฏสงสาร บรรลุนิพพานทุกท่านกันเทอญ ขอเจริญพร